EP 3 BCG กับการจัดการด้านอาหาร โภชนาการ BCG เป็นหนึ่งในโมเดลธุรกิจยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีแนวโน้มเติบโตสูง และคาดว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นเครื่องยนต์ใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก ซึ่งจะเป็นโอกาสทองแก่ เอส เอ็ม อี ไทยที่หันมาปรับธุรกิจให้สอดรับกับรูปแบบ BCG ธนาคาร SME D Bank ร่วมกับมูลนิธิยูนุสประเทศไทย ได้เข้ามามีบทบาททั้งในด้านการพัฒนาเติมความรู้ พร้อมสนับสนุนเงินลงทุนให้กับ เอส เอ็ม อี ไทย โดยในด้านการพัฒนาเติมความรู้ได้มีการคัดเลือก เอส เอ็ม อี ต้นแบบ BCG Model พร้อมจัดเตรียมที่ปรึกษาในโครงการ SME D Coach อีกทั้งจัดโครงการและกิจกรรมยกระดับธุรกิจสู่ BCG Model อย่างต่อเนื่อง ในด้านสนับสนุนเงินลงทุน ธนาคาร SME D Bank ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐเพื่อการพัฒนา เอส เอ็ม อี ไทย ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรต่างๆ ผลักดันผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย เข้าถึงเงินทุนและการพัฒนาธุรกิจ ให้สามารถนำแนวทาง BCG Model ไปปรับใช้ในธุรกิจอันจะสร้างประโยชน์เชิงเศรษฐกิจอย่างสูงสุด ธนาคาร SME D Bank มีลูกค้าในรูปแบบ BCG ที่ทำธุรกิจด้านอาหารและโภชนาการ คือบริษัทดอเด็กกินผักจำกัด เป็นผู้ให้บริการด้านสินค้าเกษตรประเภทผักและผลไม้สด เป็นเจ้าของแบรนด์ Care Choice ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสจากผัก ซึ่งเกิดจากผักสดที่ตกค้างในโรงงานจากกระบวนการคัด ตัดแต่ง เพื่อส่งผักเกรดพรีเมียมเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมอาหาร ทั้งๆที่ผักเหล่านี้ยังสวย สด รูปร่าง ขนาด อาจจะไม่ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน แต่ก็ยังมีคุณค่านำมาแปรรูปเป็นผงปรุงรส เน้นการปลอดสารเคมี ไม่มีการใช้สารแต่งสี กลิ่น หรือรสชาติ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคอเลสเตอรอล โดยเด็กกินผักเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีรายได้ในการทำธุรกิจดังกล่าวเฉลี่ยปีละ สิบหก ล้านบาท ดอเด็กกินผัก ถือได้ว่าเป็นธุรกิจที่ดำเนินงานตามกรอบของ Circular Economy ในการใช้วัตถุดิบให้เกิดคุณค่าในทุกขั้นตอนของการผลิต ซึ่งเป็นไปตามแบบแผนของการพัฒนาอย่างยั่งยืน รวมทั้งความเป็น BCG และธนาคาร SME D Bank ยังมี เอส เอ็ม อี ต้นแบบ BCG Model อีกหลายรายที่มีแนวคิดการทำธุรกิจแบบ BCG ประเภทต่างๆ ที่พร้อมเข้ามาแก้ไขปัญหาร่วมกัน